ทางเดินเท้า เพื่อจะลงไปดูน้ำตกบัวตองชั้นล่างสุดครับ ระหว่างทางถือว่าเป็นการศึกษาธรรมชาติไปในตัวครับ คลิปนี้สำหรับท่านผู้ชมที่มาเที่ยวน้ำตกบัวตองแห่งนี้ แต่ไม่พร้อมที่จะลงเล่นน้ำตก ก็ให้เดินมาตรงทางเท้า แห่งนี้นะครับ แล้วก็จะได้สัมผัสบรรยากาศของน้ำตกในแต่ละชั้น เป็นวิธีหนึ่งที่ผมถือว่าง่ายที่สุดครับ ที่จะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามแห่งนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ยังคงพาท่านผู้ชมมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ฤดูร้อนที่ กำลังมาถึงครับ ถือว่าเป็นการศึกษาธรรมชาติไปในตัวครับ เพราะว่ากว่าจะเดินทางไปถึงชั้นล่างสุดของน้ำตกก็จะผ่านอะไรที่น่าสนใจมากมายครับ คลิปนี้ใช้เวลาถึง 28 นาทีนะครับ เพราะว่าผมเดินด้วยเท้าแล้วก็ ค่อยๆเดินลงไปนะครับ แล้วก็ สังเกตอะไรสวยงามก็จะถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ น้ำดื่มหรือว่าอาหาร เขาห้ามเอาลงมา ข้างล่างนี้นะครับ จุดที่บริเวณลานข้างบนก็สามารถที่จะปูเสื่อหรือว่านั่งปิกนิกกันบริเวณข้างบนได้นะครับ ทานเสร็จแล้วก็จะมีการเก็บขยะกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำตกนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่ สะอาดที่สุดนะครับ <laughs> เท่าที่ผม เคยเห็นมาในเมืองไทยนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่มีขวดไม่มีเศษแก้วอะไรข้างล่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเล่นได้อย่างปลอดภัยนะครับ ทางบางส่วนก็เป็นไม้นะ บางส่วนก็เป็นคอนกรีตนะ สังเกตดู มีต้นมะละกอด้วยนะครับ กำลังออกลูกนะครับ มองไปด้านล่างก็จะเห็นน้ำตกอยู่ไกลๆนะครับ ก็ได้ยินเสียงน้ำตกเบาๆนะครับ ก็อากาศ เย็นนะครับ มีลมพัดด้วยนะ ก็ถือว่าไม่ร้อนนะครับ ลงมาด้านนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังแข้งกำลังขาได้อย่างดีนะครับ น้ำตกแต่ละชั้นก็จะมีจุดที่เราสามารถเดินเข้าไปพักผ่อนตรงนั้นได้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเล่นน้ำนะ ทางเดินช่วงนี้ก็เป็นไม้นะ ก็ถือว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะ แต่ว่าส่วนปลายสุดของทางเดิน มันเกิดการชำรุดครับ ก็เพราะว่ามันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ เดี๋ยวท้ายคลิปท่านผู้ชมจะ ได้เห็นว่า ทางเดินที่อยู่ท้ายสุดเป็นยังไงนะ แล้วก็จะมี มุมน้ำตกที่สวยที่สุดนะครับ ที่ผมไม่เคยเห็นนะครับ ก็ในชีวิตนี้ก็เพิ่งมาถึงข้างล่างสุดครั้งนี้แหละครับ ก็เพิ่งมาถึงครั้งนี้แหละครับ ที่ว่ามาไกลที่สุดก็คือเดินลงไปถึงข้างล่างสุดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูจนจบคลิปก็จะเห็นว่าน้ำตกที่อยู่ข้างล่างสุดนั้นสวยขนาดไหนฮะ บริเวณสองข้างทางก็จะเป็นป่าไผ่นะครับ รู้สึกว่าภูมิทัศน์จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นป่าไผ่นะ ถ้าลงไปข้างล่างก็จะเป็นบริเวณที่อุ้มน้ำหรือว่ารับน้ำก็เป็นลำห้วยนะ ก็จะมีผีเสื้อ มีนก มี พืชพันธุ์ที่มันขึ้นตามลำห้วยสวยงามมากครับ ส่วนนี้ก็ยังเป็นไม้ไผ่อยู่นะ ก็จะแล้งนิดๆนะครับ ซึ่งธรรมชาติของป่าก็เป็นแบบนี้ครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแล้วนะ หลังจากนี้ผมว่าคนไทยก็จะเริ่มเที่ยวนะ วันนี้ส่วนมากจะเป็น นักท่องเที่ยวต่างชาตินะ ก็ เที่ยวกันอย่าง สนุกสนานนะ ส่วนมากก็จะเอาเด็กๆมาเยอะนะ ที่น้ำตกแห่งนี้ผมว่าจะทำให้ครบทุก ซอกทุกมุมนะ สังเกตเห็นว่าทางเดินที่เป็นไม้ก็จะได้ยินเสียงเท้าเดินกรุบกรุบนะ ก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ ข้างหน้าก็คิดว่าน่าจะเป็นน้ำตกชั้นที่2นะ สามารถที่จะแวะไปเที่ยวตรงนี้ได้นะ แต่ผมจะลงไป ชั้นที่3ที่4เลยนะครับ คลิปนี้ จะไม่เที่ยวน้ำตกนะ คลิปหน้าผมจะลุยน้ำตกตั้งแต่ ชั้นที่4ขึ้นไปถึงชั้นที่1เลยนะครับ ก็ค้างอีก 2-3 คลิปนะ สังเกตเห็นว่ามีความชุ่มชื้นที่ไหน บริเวณนั้นจะเห็นผีเสื้อเริ่มบินแล้วนะครับ มาถึงน้ำตกชั้นที่2แล้วนะครับ เป้าหมายสุดท้ายก็คือน้ำตกชั้นที่4นะ ซึ่งผมถือว่าสวยที่สุดนะ ก็เดินต่อนะ สังเกตเห็นว่า พอลงมา จากน้ำตกชั้นที่2พอชั้นที่3ที่4ก็จะ เขียวแล้วก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับ สังเกตดูหญ้าข้างล่างนะครับ มาถึงบริเวณนี้สังเกตดูเสียงน้ำตกจะดังขึ้นนะ ก็แสดงว่าน้ำตกชั้นนี้ค่อนข้างจะสูงนะ ชั้นที่3นี่สามารถลงไปยังน้ำตกชั้นที่4ได้นะบริเวณนี้เห็นเขา เขียนป้ายไว้ว่า ระวังงูนะแสดงว่าบริเวณนี้มีงูชุกชุมนะ ท่านผู้ชมมาเที่ยวตรงจุดนี้ก็ ให้สังเกตดูป้ายนะแล้วก็เดินให้ระวังหน่อยนะ สำหรับท่านที่กลัวงูก็ อย่าเข้าไปลึกมากนะครับอยู่ตรงที่โล่งๆนะ จะสังเกตว่าน้ำตกชั้นนี้ค่อนข้างจะสูงนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลุยให้ดูนะครับชั้นที่4ถึงชั้นที่1นะว่าสนุกและมันแค่ไหนครับ รู้สึกว่าจะเป็นลานโล่งนะครับสามารถขึ้นไปยังชั้นที่3แล้วก็ลงไปชั้นที่4ได้นะ สังเกตดูมีท่านผู้หญิงอยู่ ท่านหนึ่งนะอยู่บริเวณนี้นะ เดี๋ยวเดินไปยัง ข้างในนะเดินไปให้ลึกที่สุดนะผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะว่า คิดอยู่ในใจว่าถ้าเดินเข้าไปลึกสุดแล้วมันจะ มีอะไรอยู่ข้างในนะ สังเกตดู ตรงจุดที่เป็นชั้นที่4นี่จะทึบมากนะดูจากข้างบนนะ ข้างล่างก็เป็นป่าทึบนะ ตรงนี้ผมว่ามีความชุ่มชื้นมากที่สุดนะ สังเกตดูมีผีเสื้อนะ ก็บินอยู่ ชุกชุมนะครับบริเวณนี้นะครับ ก็แสดงว่าบริเวณนี้มี ความชุ่มชื้นและมีสารอาหารที่เขาสามารถที่จะกินได้นะ ลองฟังดูดีๆจะได้ยินเสียงนกร้องอยู่ไกลๆนะครับ ไปต่อครับ ดูไปก็เพลินไปนะ แมลงพวกนี้นะ มาถึงบริเวณนี้รู้สึกจะ เย็น ลมเย็นเข้ามาปะทะกับร่างกายเรานะ บริเวณนี้นะ ก็หายเหนื่อยครับ ยังไม่ถึงเป้าหมาย ก็จะเห็นพวก ดงกล้วยป่ากล้วยตรงนี้นะ ก็แสดงว่าเป็นพื้นที่ที่รับน้ำนะ ก็มีดอกไม้ มีต้นกล้วย มีผีเสื้อนะ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่ เรามาสัมผัสแล้วก็มีความสุขครับ รางจืดครับ เป็นสมุนไพรแก้พิษดับไข้ได้นะ เป็นสมุนไพรที่ดีชนิดหนึ่งนะ สังเกตดูด้านขวามือของทางเดินนะ จะเห็นเฟิร์น ที่เป็นแตกๆเป็นลำต้นขึ้นนะ สวยงามนะครับ สังเกตดูน้ำพอมาถึงตรงนี้แล้วมันไหลเหลือนิดเดียวนะ จากข้างบนจะออกมาเยอะนะ ก็แสดงว่าระหว่างน้ำตกแล้วก็กว่าจะมาถึงตรงนี้น้ำมันซึมเข้าในป่าบริเวณนี้เยอะนะ มันก็เลยเหลือมาถึงตรงจุดนี้ไม่มากนะ สังเกตดูระดับทางเดินจะยกสูงขึ้นนะ พื้นที่เป็นไม้ก็จะเริ่มผุพังนะ ก็แสดงว่าข้างบนเป็นป่าทึบนะ แสงแดดก็เข้าถึงได้น้อยนะ หรือว่าไม้บริเวณส่วนนี้อาจจะเป็นไม้เนื้ออ่อนหรือเปล่าครับมันเลย ผุได้ง่ายนะ เดินมาถึงตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับมันจะหักแล้วก็พังลงไปข้างล่างนะ สังเกตดูพื้นทางเดินนะจะมีผลไม้เหมือนลูกมะเดื่อหรือลูก ไฮอะไรนะครับหล่นลงมาข้างล่างเยอะมากนะครับ ก็แสดงว่าที่นี่มีนกแล้วก็สัตว์ป่ามากิน ลูกไม้เหล่านี้นะครับ ก็คงไปได้ถึงตรงนี้นะเพราะว่าเขาปิดทางนะ ก็แสดงว่าเขาปิดเพื่อที่จะซ่อมแซมพื้นหรือเปล่าครับ มองเข้าไปข้างในสวยนะ เดี๋ยววันหลังมาใหม่ครับถ้าเขาปรับปรุงเสร็จนะ น้ำตกนี้มันมีแคลเซียมคาร์บอเนต ไหลผ่านตลอดเวลานะคือในน้ำมีหินปูนนั่นแหละ มันก็เลยพอกหนาออกมาอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็เลย ไม่ลื่นนะครับเวลาเท้าเราไปสัมผัสกับ ก้อนหินบนน้ำตกนะครับ ก็สามารถที่จะปีนป่ายขึ้นได้อย่างสบายนะครับ ลำธารที่มีหินปูนเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทูฟ่านะครับ จุดนี้แหละครับที่ตั้งใจพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ เพราะว่า มันเป็นไฮไลท์นะครับ เพราะว่าผมมาถึง ตรงจุดนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ10 20 30 ปีก็ไม่เคยมาถึงตรงจุดนี้สักทีนะ เดี๋ยวจะหาทางลงไปข้างล่างนะ ที่จริงเขามีราวกั้นอยู่นะครับ ก็ขออนุญาต ลงไปนิดนึงนะ เพื่อที่จะได้เก็บภาพที่ สวยงามและ ใกล้ชิด มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ต้องหาทางลงไปนิดนึงนะ เวลาที่เหยียบย่ำเท้าลงไปข้างล่าง รู้สึกจะใบไม้แถวนี้ จะหนานุ่มมากนะ ใบไม้แห้งที่ทับถมอยู่ข้างล่างนะ สังเกตดูต้นไม้ก็ ตรงรากก็จะแผ่กว้างนะ แสดงว่าดินบริเวณนี้จะ อ่อนนุ่มนะ คือไม่แข็งมากนะ เขาจะต้องแผ่รากไปให้ไกลที่สุดเพื่อ จะพยุงลำต้นของเขาให้อยู่ได้นะครับ ก็ตรงมุมนี้ มาดูแล้วถ่ายรูปได้นะครับ แต่ลงไปยังน้ำตกไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นหน้าผาลึกเหมือนกันนะ ก็ได้แต่ตั้งกล้องไว้ข้างล่างบริเวณ ที่อยู่ริมที่สุดนะ คือกล้องที่ผมใช้นี่เป็น Action Camera นะครับ ก็ไม่ใช่ กล้องที่ มีซูมนะ เพราะว่าขาขึ้นผมจะปีนน้ำตกนะ ก็ต้องใช้กล้องที่มัน กันน้ำได้นะ คลิปหน้าจะ ให้ดูว่าผมตะลุยขึ้นไปยังไงนะ 4 ชั้นนะ ก็คลิปนี้ก็ให้ดูตรงจุดนี้ก่อนนะ ยุงและแมลงจะเยอะมากนะครับ ตรงจุดนี้นะ สังเกตดูมีแมลงตัวหนึ่งที่จะมา พุ่งเข้าหากล้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้สัก 2-3 นาทีนะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้อย่างเต็มตาแล้วก็ฟังเสียงไป ให้สบายใจนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการนะครับ คลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมตะลุยขึ้นไปชั้นที่4จนถึงชั้นที่1นะ เอากล้องลงน้ำเปียกปอนไปทั้งตัวนะ ก็ค้างอีก 2-3 คลิปครับแล้วก็จะพาไปชม น้ำพุเจ็ดสีด้วยนะ ก็จะเดินเข้าไปด้วยเท้าให้เห็นตั้งแต่ต้นจนจบครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าถึงฤดูร้อนผมก็จะพาท่านผู้ชมมาพบกับธรรมชาติน้ำตกเที่ยววัด แล้วก็ฟังเสียงธรรมชาติให้ท่านผู้ชมมีความสุข ใจสุขกายอยู่กับบ้านให้มีความสุขนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ